จะมาทันทีเลย
ไม่แค่เล็มข้างหน้าเฉยๆกลัวเล็มเองแล้วมันแหว่ง อยากมัดผมแล้วมันมีปอยข้างหน้าไงไม่อยากรั่วทั้งหัว
มีมอต้าด้วย SMG Wicked นี่ยังแรงแรงเหมือนเดิมเลยเนี่ย พอสมควรเลย
ได้บิวนี่มา SMG แต่ว่าเป็นเสือกระทิงอ่ะ
ขวามือ
อืมแต่ว่า
ก่อนจะแตกก็
เห็นละ
โอ้ย
บอสเอาบอสแม่งแดกกระสุนเต็มเลย
แตก เอื้อโดนบีดล้มยิงก่อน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 
อุ้ยโดนนั้นไอ้เหี้ยมันมาจากไหนวะ นั่นแหละไอ้เดชเก็บหมดแล้ว
สวย
ไม่ต้องห่วงพี่เดชพี่ไม่ไหวพี่โดนบีด
ตายจากเมื่อกี้แหละ
กำลังจะบอกว่าเจอ
นี่มันแบบปะทะหน้าหลังอะ
กำลังจะบอกว่าไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงยิงไปดึงยังไงก็ไม่ทันกูติดบีด
ตกลงไม่ใช่มอต้าใช่ไหม
ไม่ยังไม่เจอนะ
มันตายไปเมื่อกี้
ซ้าย จะไปซ้าย
จะวิ่งไหนพ่อคุณ
อืม หนีเพื่อนกูก็เจอกูสัตว์ไปไหนทางนี้
หนีเสือป่าจระเข้
เออ เดี๋ยวไปดักขวาให้เล่นซ้ายให้ไป
ออกแล้วหนึ่ง
เข้าได้ปะเข้าเลยเข้าเลยอ้อมหลังแล้ว โอ้ยไม่ทัน หลังหลังบอสหลังบอสหลัง
มันอยู่ในบ้าน ใจเย็น เอาเลยสู้มันสู้ๆ โหออกมาสองแล้วระวังนะ เมื่อกี้มอต้าของจริง
ไป
SMG รูดอย่างมัน
ไม่จะบอกว่าได้บิว AMG มา AMG แต่ว่าเสือกระทิงแต่ว่าไม่ได้นั่นนะไม่ได้ฮัสซาร์ดนะ
ซ้าย
ออกหมดแล้วนะระวัง
โดนหายไปไหนวะ
ขวาขวาขวาบอสขวาสองตัวแล้วระวัง ไกลตัวหนึ่ง เห็นปะขึ้นซ้ายอ่ะ
เห็นแล้วไกลๆ
หลัง
เฮ้ยโดมมันพังเร็วมากเลยอ่ะอันนี้พูดจริงๆ เป็นไรวะ
อย่าใช้โดรนเลยวิ่งไม่ทันหรอกโดรนมันวิ่งตามเราไม่ทันใช้ sticky อะไรไปทันเนี่ย
ไม่ตอนปะทะไงถ้าตอนปะทะแล้วใช้โดรน
ไม่อย่างนั้นกดใช้ตอนปะทะดิเดี๋ยวรีบเรียก เราวิ่งหาไม่ work หรอก สวยสวยสวย
โลใหญ่เหรอโลใหญ่เหรอ
เข้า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 เลยเข้าเลยเข้า ซ้ายตัวหนึ่ง ไม่ทัน ต้องไม่ต้องดึงพี่มีค่าช่วยกันช่วยกันเออ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเออ ติดบีด ถ้าไม่มีใครมาเทรดก็ตายดีมัน อะไรอะ เอามาสแกนสิ เปิดเยอะจัด